นี้มาที่จูซางจอลีเป็น หินรูปรวงผึ้งเกิดจากการระเบิดของภูเขาไฟนะคะอยู่ริมทะเล คนเยอะติดไปหมด
เท่าไหร่วะ
เราซื้อ ทานอยู่ไปดู ก็เห็นเป่าฮื้อ
จะดูทำไหม
เป่าฮื้อสองตัวแถมปิงตัวไง
อ๋อ
No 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 นี่เนี่ยนี่ดีอ่ะ
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ มันเร็วเว้ยเสร็จแล้ว
ไม่เดี๋ยวก็จะหัน 물 하나 줘야 할 텐데. เพราะเธอไม่กินนี่กินคนเดียวอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวจุดจุด ถ่ายเลยครับ มีเป่าฮื้อสดๆนะเนี่ย
한라봉 만 원입니다. 한라봉 만 원.
อ๋อเล็กอ่ะพี่กบกินทั้งเปลือกเลยฮะ
한라봉 만 원. อร่อยอ่ะ